สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Last Stand นะครับ เดี๋ยววันนี้จะสรุปอัปเดต 2 กันสักนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นอัปเดต1 part 2เพราะว่าเขาบอกว่าอัปเดต1 part แรกเมื่อตอนที่นามิอีโวได้นะครับ แต่กลายเป็น อัปเดต 2 ไปเลยนะครับสำหรับอัปเดตนี้เนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ ถ้าจะสรุปแบบรวดเร็วมันแป๊บเดียวเลยนะครับ เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะก็อันดับแรกเลยที่เพิ่มเข้ามาคือระบบการ ลง portal นั่นเองนะครับนี่ portal ตัวนี้เนาะ นี่ก็เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ว่า portal มันเป็นยังไงนะครับ ส่วนเรื่องของการลงทำยังไงนะครับ ก็คือ การหาประตู portal เราจะสามารถหาได้จากการลง Infinity ในด่านแต่ละด่านนะครับ ได้ทุกด่านเลยนะครับ แล้วก็จะต้องฆ่าบอสเท่านั้นนะครับ ต้องฆ่าบอสเท่านั้นมันถึงจะมีโอกาส drop แล้วก็จะต้องทำการนะครับ ปล่อยแพ้นั่นเองนะถึงจะได้นั่นเองห้ามออกนะครับ แล้วก็ portal เนี่ยเวลาได้มาแล้วมันจะเด้งมาตอนที่จบเกมเนาะตอนบทสรุปนะครับพี่จะเด้งเป็นรูปมาให้นะครับ เป็นรูปตอนที่ได้มาเนาะ นี่นะครับมันจะได้เหมือนเพชรเลยนะครับ แล้วก็ ประตูแต่ละประตูจะมี tier ที่ไม่เท่ากันนะครับ ประตูแรกที่เราได้จะเป็น tier 1ทั้งหมดนะแล้วก็ ด่านที่เราต้องการถ้าเราอยากได้ด่านไหนจะต้องไปลงอินด่านนั้น แล้วก็ฆ่าบอสให้สุ่ม drop ด่านนั้นมา น่าจะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็หลายรอบอะไรไปเนี่ยโทษทีนะครับ เรื่องของ challenge ของประตูนะครับ มันจะมีเป็นno hit นะครับ เป็น bare bone นะครับไปก็เหมือน challenge เลยนะครับ tier ประตูสุ่มออกนะครับนี่เลยนะ tier ประตูมันสุ่มออกนะ เวลาเราลงเสร็จแล้วรอบหนึ่งนะครับ นี่มันจะมีว่าบอกว่า ประตูนี้เรามีคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหมมันมีแค่คูณ1ตัวนี้ไม่รู้ว่า stack มาทำไมนะครับ อาจจะซ้ำกันแล้วน่าจะซ้อนกันได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนาะอย่าลืมนะครับว่า portal มันหาได้จากการลง Infinity แล้วฆ่าบอสแล้วก็ปล่อยบ้านแตกนั่นเองนะครับ ต้องปล่อยบ้านแตกด้วยนะโอเคนะครับมันจะสุ่ม drop เนาะเห็นแอดมินบอกว่าโอกาสออก 10%แล้วก็ประตูเจ้าประตูตัวนี้เนี่ยมีโอกาสลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ห้ามแพ้เด็ดขาด ถ้าแพ้ก็คือประตูหายไปเลยนั่นเองนะครับนี่เลย อ่ะประมาณนี้นะครับ เหมือนอัปเดตนี้จะยังไม่ค่อยมี bug นะครับ แต่ก็บอกว่าอัปเดตปิดอัปเดต3ชั่วโมง แต่ก็รอไป 4-5 ชั่วโมงเลยนะครับอัปเดตนี้เนาะ เรื่องของโค้ดนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ให้เป็นปักหมุดให้นะครับนี่เลย เห็นเขาบอกว่าเป็น big update นะตรงนี้นะครับ ตัวละครนะครับ ตัวละครที่ได้จากประตูจะเป็นตัวใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวใหม่จะไม่เข้าตู้สักตู้เลยนะครับ จะเข้ามาอยู่ใน portal เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในประตูเนี่ยจะมีโอกาส drop เป็น Secret นะครับ เป็น Secret Unit นะครับเขาเรียกว่าเป็น Portal Secret Unit อะไรงั้นนะครับ ไม่แน่ใจจะ drop เป็นตัวหรือว่า drop เป็นประตูมาเลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่ชัวร์เนาะแต่น่าจะ drop เป็นประตูมาก่อนนะครับสำหรับตัวรับนะ แล้วก็ตัวละครตัวอื่นก็น่าจะ drop เป็นตัวมาเลยนะครับ ต้องรอดูเดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลมาเพิ่มพี่จะตอบในคอมเมนต์ให้ละกันนะครับ แล้วก็ส่วนอัปเดตยิบย่อยอันอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับเพราะเขาเลื่อนอัปเดตมาจนคนที่เขาอัพ patch note แบบมินิ แบบรู้รายละเอียดเยอะนอนไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัว EVO นะครับเขาบอกไว้ว่าตัว EVO ใหม่เนี่ยมันมาจากประตูเหมือนกันนะครับจากที่สันนิษฐานที่เห็นเขา spoil มาก็จะมีเป็น เจ้า Rias Gremory นะครับ เจ้า Rias Gremory เรียกอย่างนี้แปลกๆไหม น้องลีอัสนะฮะน้องลีอัสของหลายๆคนนะครับ ในจาก เรื่องของ Anime DxD เนาะ นี่เลย แล้วก็จะมีอีกนะครับเป็นบูมานะครับเป็นยูตะแล้วก็เป็นเจ้า อีกตัวหนึ่งลืมชื่อนะครับขออนุญาตหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรวะลืมเฉยเลยหรือครบแล้วนะครับน่าจะครบแล้วนะ เลียสยูตะบูมาอ่ะแล้วใครอีกตัววะอ่ะลืมเฉยเลยนะฮะอีกตัวหนึ่งอ๋อพ่อนารูโตะนะครับมินันโตะน่าจะใช่นะฮะใช่ใช่ <laughs> ลืมโทษทีนะครับดึกแล้วมึนๆนะครับเบื่อมากเลยตอนนี้โอเคนี่ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวถ้าตัวมัน drop มายังไงเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับไอเล่นให้ดูนี่ลองเล่นแล้วนะแล้วก็ประตูมันจะสุ่ม drop เป็น tier มานะครับ แล้วก็เรื่อง challenge เนี่ยมันจะมีน่าจะมีรวมศูนย์รวม challenge ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเป็น no hit นะครับ bare bone นะครับแล้วก็จะเป็นไอ fight นะครับ fight ที่มัน bug นะก็คือไปแล้วมอนไม่บินนะครับมอนเดินอยู่กับพื้นเหมือนเดิมปกติเลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็โค้ดอยู่ top comment แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะลงพอซ่อให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าลงมาได้อะไรบ้างนะครับถ้าคลิปนี้พูดอะไรมึนๆก็ขออภัยด้วยนะครับนี่รอตี 4ตี 5แล้วยังไม่ได้นอนเลยนะฮะเกมมันรอปิดอัปเดตไปยันตอนนี้แล้วนะ สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับที่เขาอัปเดตเข้ามาก็จะเป็นในการแก้เรื่องของ bug นะครับแล้วก็เพิ่มประตู portal เข้ามานะครับประตู portal นี้จะหาได้จากการฆ่าบอสใน Infinity เท่านั้นและจะต้องปล่อยแพ้เท่านั้นถึงจะสามารถรับประตูมาได้นี่เองนะครับตัว Evolution หาจะได้จากการลง portal เท่านั้นไม่มีตัวใหม่เข้าตู้ทางนั้นนะครับที่เขาบอกเนาะแล้วก็เหมือนจะมีโค้ดให้ตัวฟรีด้วยนะครับก็รอดูว่าเขาจะให้โค้ดตอนไหนเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดตที่ ไม่รู้ว่าทุกคนรอคอยหรือเปล่านะครับแต่พี่ก็นั่งรอมาสักพักหนึ่งจนแป้งกว่าจะอัพมานะครับเขาบอกเป็นอัปเดต2เนาะประตูมีชีวิตเดียวนะครับแล้วก็จะสุ่ม drop ตัวนั่นเองนะครับตอนนี้ไม่รู้ drop จริงหรือเปล่านะไม่รู้มัน bug หรือเปล่าประตูตัวนี้นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราลองลง portal ให้ดูสักหน่อยละกันนะครับลิ้นพันซะแล้วดึกแล้วนะครับตัวตีนะท่านตรงไหนขัดติดขัดไปไม่พอใจขออภัยนะครับตรงนี้ ไปเดี๋ยวลอง portal ให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับนี่ก็จะมีบอกนะครับว่า tier ไหนแต่ละ tier เนี่ยเพิ่มเลือดมอนเท่าไหร่นั่นเองเนาะแล้วก็จะมี Change to obtain secret portal ด้วยยิ่ง tier สูงก็น่าจะยิ่งมีโอกาสได้ตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งข้อเสียของอันนี้เลยก็คือไม่มีปุ่ม start นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าไอ้โหมดที่ไม่มีปุ่ม start ก็คือโหมด challenge นั่นเองนะครับก็แปลว่าเรามันเอาโหมด challenge ถอดแบบมาอยู่ในนี้แค่นั้นนะครับดูง่ายๆเลยนะ ถ้าลิ้นเปี้ยลิ้นพูดผิดขออภัยนะครับมึนละเริ่มง่วงแล้วนะครับตอนนี้ง่วงเลยตาจะปิดแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> โอเคเนาะ เดี๋ยวลองลงกันเลยนะครับพี่จะเร่งความเร็วตอนที่ลงเสร็จเลยแล้วกันนะครับจากที่ลองลงมารอบนึงมันจะสุ่มมันไม่สุ่ม drop นะครับมันจะทำให้เราได้ประตูแบบแทบจะ 100% เลยนะตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่นะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราลอง ลงกันเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับลงกันเรื่อยๆแล้วลงให้จบสักตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวดูกันว่าของที่เราได้จะเป็นอะไรบ้างนะครับเลย อันนี้ก็จะเป็นน้องๆที่มาช่วยแบกนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับตอนจบมันก็จะสุ่ม tier ให้เราได้เนาะตอนแรกเนี่ยพี่ได้ tier 1ซ้ำมานะครับจากการลงประตู tier 1แต่ตอนนี้ได้ tier 2แล้วนี่เลยนะครับมันก็จะคล้ายกับ map ที่เรารักนะครับ EE นะนี่เลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจเรื่องของตัวนะว่าตั้งแต่ tier 1จะได้หรือเปล่าใครที่ลง tier 1ได้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะ นี่ tier 2ก็มันก็จะบอกนะครับว่าไอ tier 2เนี่ยเลือดมอนเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่เพิ่ม 25% เนาะจากที่พี่เห็นสูงสุดคือ tier 4นะครับก็คือเพิ่ม 150% เลยนั่นเอง อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับถ้าช่วงต้นคลิปพูดแล้วไม่เข้าใจขออภัยด้วย ง่วงนะครับมึนๆนะโทษทีนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีนะครับขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับใครที่ตกใจว่าเอ้ยพี่แบงค์เวล150ได้ไงคือมัน bug นะครับตอนนั้นตอนที่มันแก้ bug แล้วพี่ไม่ได้เข้าเกมมันก็เลยไม่ได้แก้นั่นเองนะXP ล่อไปพันล้านเลยนะครับโอเคเนี่ยมันยังพี่ยังไม่โดนลดเลเวลนั่นเองนะครับมันก็เลยยังเป็นแบบนี้อยู่โอเคประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดีฝันกลางวันและ morning ทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า
You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide. Can't hide.